ของผู้ข้า นะคะขอน้อมกราบแถบพระบาทองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ด้วยเสียงกล่าวขอน้อมรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่เทิดทูนบูชาศรัทธาเชื่อมั่นอย่างสูงสุดยิ่งอย่างสูงสุดยิ่งอย่างสูงสุดยิ่งกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์นะคะทุกรูปทุกนามกราบงามๆลงแถบตักอีพอยแม่เนาะค่ะบ้านหนองศาลาของเฮานะคะโอกาสดีบุญหลายไสเงาเนาะนะคะจังได้มีโอกาสหมอลำอรสาแสงเพชรได้มาณสถานที่แห่งนี้ถือว่าบุญหลายไสเงาบุญหลายไสใหญ่มาต่อบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะนะคะอ่ะเอาลองเบิ่งคุณพ่อ เออ ญาติเมื่อแต่เฮาว่าเคยคุยภาษาธุ ละสีปิ้วยกใส่เก้าก่อนสีเก้าเป็นคำกล่าว ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอ บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ทรงอาคำนอสอนสี ละว่าไอแม่ธรณีพร ผู้คำดีลา อยู่ โอ้ยไปไปถึงเจ้าปู่ผู้รักษาเขตบ้านให้เขานั้นได้อยู่เย็น ไหวไปเบิดบ่ลาเว้น ทั้งด้วยเทพและเทวา เทวดาน้อยอินพรหม ให้สื่อสม ในงาน นี้ให้สื่อละสม ในงาน นี้ สาธุเอา ค่ะ อาจารย์เป็นลำเพิ่นค่ะ เอาเอาเอาหนึ่งก้อนพ่อเอาหนึ่งก้อน อ่าลำเพิ่นสักกันจะเอา
ไม่หลุดใจห่อเลยน่ะ